สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไมค์ พิรัชต์ตอบชัดแหกหน้าซาร่า คาซิงกินีถึงความสัมพันธ์ล่าสุด หลังมีข่าวลือสนั่นทั้งคู่จะกลับมาคืนดีเป็นสามีภรรยาอีกครั้ง ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มไมค์นั้นก็ได้เจอน้องแม็กซ์เวลหลังจากที่สาวซาร่าพาน้องแม็กซ์เวลขึ้นมาพบหนุ่มไมค์ในช่วงปิดเทอมของน้อง และหนุ่มไมค์นั้นก็ได้เผยภาพโมเมนต์น่ารักที่ได้ดูแลลูกชายอย่างน้องแม็กซ์เวลอย่างเต็มที่ก่อนที่คนเป็นพ่อจะไปทำงานที่ประเทศจีน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าในภาพนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีความสุข ได้เจอพี่แม็กซ์ได้เล่นทั้งวัน พยายามเก็บความสุขแบบนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะอีกไม่นานต้องกลับไปทำงานที่จีนแล้ว มีหลายคนเข้าใจผิดและสอบถามมาเยอะว่าผมและซาร่ากลับมาคืนดีกันแล้วหรอจะสานสัมพันธ์ต่อใช่ไหมทำไมทนายฝั่งซาร่าโพสต์ทำนองนั้น ผมขอยืนยันตรงนี้ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคน จะไม่มีวันพัฒนาไปไกลเกินกว่าคำว่าพ่อและแม่ของลูก เขามีชีวิตของเขาและผมก็มีชีวิตของผม ถ้าไม่มีพี่แม็กซ์ชีวิตพวกเรายิ่งกว่าเส้นขนาน ที่จะไม่มีวันมาบรรจบกัน แต่ในฐานะของพ่อและแม่เรายังคงต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ โดยมีเงื่อนไขว่าเราคุยเรื่องส่วนตัวกันให้น้อยที่สุด และโฟกัสแต่ความสุขของพี่แม็กซ์ ผมเองอาจจะผิดที่ไม่ค่อยชัดเจนหลังมีข่าวลืออะไรออกมามากมาย แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปอะไรที่ไม่ใช่ถ้าแรงไป ผมจะออกมาปฏิเสธเพื่อไม่ให้สื่อเจ้าไหน หรือใครมาเล่นกับความรู้สึกของผมและลูกอีก เรื่องไม่จริงจะพูดกี่ครั้งมันก็ไม่จริง อยากให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยครับ นั่นเองล่ะค่ะ